Eat It Magazine On Air สนับสนุนโดย กุญชลบุรีรีสอร์ทเกาะช้าง ไอ เอ็ม เอส Ink Music Studio แฟม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Eat Magazine ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับผม
กราบเท้างามๆครับผมไม่ได้เจอกันนาน
คุณเป็นใครเนี่ย ไม่ได้เจอนานจำหน้าไม่ได้
อ๋อ เออผมกูรูเต้ยครับ
ผมบกอิดครับผม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมกูรูอิทครับ
มุกอย่างนี้ก็ไม่น่าเล่นแล้ว
วันนี้พาบกมาทานอะไร
ครับ เอ้า
วันนี้พา
ผมจะไปรู้คุณเหรอครับ
บกบอกว่าอยากทานอะไรแบบซดน้ำซดน้ำผมก็เลย
เออ อ่าอยากซด อยากซดน้ำใช่
พามาทานกาแฟเย็นร้านอาแปะครับผม
กาแฟเย็นบ้านผมมาขายด้วยไม่กลอง เออ
ไม่ไม่ทานเหรอ
เอาอะไรที่มันแบบว่าร้อนๆ
ก๋วยเตี๋ยวไหม
ชาบูอ่ะเอาชาบูโอเคไหมโอเคไหมชาบูเขาบอกว่าอัดเมื่อกี้เนี่ยมันยาวไปแล้วจะยืดทำไมเนี่ย
เอา เขาเรื่องโอเคโอเคชา บอกว่าอยากทานชาบูทานชาบูกันร้านนี้ชื่อร้านโอวะชาบู
ครับ โอวะหมายถึงว่ารับประทานแล้วโอวะอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเฮ้ยโอวะ
อ่า โอวะ
อร่อยยังไงไปข้างในดีกว่าไปไปไปเร็ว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 เดี๋ยวยากเดี๋ยวยาก
อ่ะเร็วๆๆเขารีบเขารีบ
ผมตอนนี้อยู่ในร้านโอวะชาบูนะครับผม
คุณดิดนี่ชอบเลยนั่งอย่างนี้นะ
ทำไมครับบก
นั่งอยู่หน้าหม้อเลยนะนั่งหน้าหม้อเลย
ผมมาทันควันด้วย
อุ้ยเล่นมุกทันควันด้วยขำจนไส้ติ่งสะเทือน จริงๆนี่ของมามันครบแล้ว
มาแล้วเนี่ยเปิดหม้อ
เย้อูเปิดมีดสินะแต่ปลาบุญจิ้นใช่ไหมน้ำซุปเนี่ย
เปิดหม้อถูกแล้ว น้ำซุปครับผม
ทำจากปลาแห้งแต่ปลาแห้งอ่า
น้ำซุปปลาแห้งนะไม่ใช่เป็นน้ำซุปกระดูกกระดูกหมูนะคือว่าคนที่เป็นมุสลิมก็ทานได้
นะครับ กลิ่นได้นะปลาแห้งขึ้นเหรอ
อ่าเราก็สั่งแต่ที่ไม่มีหมูมาทานไงเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้าง
ไหนขอขอขอชิมน้ำซุปก่อนได้ไหมนี่คือน้ำซุปเนี่ยเหมือนกันนะแต่ว่าแยกสำหรับคนที่ไม่ไม่รับประทานเนื้อ
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าแยกสองฝั่ง คือถ้าสองคนแล้วมาแล้วไม่ถูกกันเนี่ยก็แยกกันคนละฝั่งได้นะ
ก็ไม่น่ามาด้วยกันนะฮะแยกกันกินคนละโต๊ะก็ได้ครับ
กินปลาแห้งหอมๆนะ
ปลาแห้งขึ้นเลยอะ
เอาผักลงไหม
vegetable ลงหน่อย
ครึ่งครึ่งความสะอาดในการรับประทานอาหารนะดูดิดูผมสะอาดล้างมาแล้วเมื่อกี้
ล้างเสร็จแล้วไปทำอะไรครับ
ล้างเสร็จก็เข้าห้องน้ำดิ
ครับผมเยี่ยมเลยฮะ
เร่งไฟเร่งไฟใส่ผักทุกอย่างครับผมอืมละเมียดมากอุ้ย
อุ้ย
ใส่ไปอันนี้แบ่งไงครับ เอาจริงเว้ย
อืมอืมได้แล้ว
แล้วกินได้เหรอมันดิบนะ
เอาเหรอ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อธิบายนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรฮะอาจารย์
เนื้อหน่อครับผมสังเกตเนื้อให้เขาจะสไลด์มาบางๆเหมาะกับการชาบูมากแน่เหมือนถ้าสงสัยว่า
สีสวยนะมีลายขาวๆทำไมถึงเรียกชาบูครับผมฮะ
ชาบูคืออะไรเนี่ยเขามีวิธีการรับประทานอยู่นี่ครับผม ชาบูก็คือ
ยังไงฮะ
การฟาบลงไปนี่คือชาอ่าฟับปั๊บปั๊บสูงมากสูงมากอะไรก็บูอย่างเงี้ย
ชา ครับแล้วไงต่อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้ชาบูคือฉลาดเยี่ยม
นี่แค่นี้แล้วขึ้นมาสุกพอดีพอดี
อ๋อเดี๋ยวผมบ้างผมบ้างผมบ้าง
นี่
แล้วอย่างเงี้ย
กลับไปก่อน
บูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนมาเลยเรียบร้อย
ไม่ใช่
เอาลืมครับผมลืมครับผม
ผมกำลังกระทักครับผมตากล้องรอผมก่อนนะครับ
ใช้ให้พังเป็นสองฝั่งไปสิ
โอเคโอเคได้ได้แล้วผมจะแนะนำน้ำจิ้ม
รู้สึกว่าเป็นสูตรเฉพาะใช่ไหมน้ำพริกเผา
เออไม่หอมๆนะหอมๆกินน้ำน้ำพริกนะ
นะ เหม็นมือคุณครับ
ดีเหม็นหน้าบอก
ครับผมขอรับประทานเขาจุ่มกันเยอะไหมเวลากินชาบู
จุ่ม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  ก็แล้วแต่ชอบนะ
ไหนมา
อืม เอาหวานหวานเผ็ดเผ็ดไปไปลิ้น
เปรี้ยวนิดนึง
ชอบเปรี้ยวมากเพิ่มได้
ผมใส่มะขามมันเนี่ย
อืมอย่าบอกขนาดนี้เดี๋ยวข้อมูลสูตรไม่สูตรหนึ่งนี่เพิ่มน้ำจิ้มเลยนะพอนสึ
เนื้อมะขาม
เป็นเหมือนน้ำจิ้มชาบูแบบ วู้
เออญี่ปุ่นเขาจะไม่กินสุกมากสุกกำลังดีใช่ไหม
แต่ผม คือบางท่านที่ญี่ปุ่นนะเขาก็นิยมแบบว่าตอกไข่ดิบลงไปอะแล้วก็จุ่มไข่ดิบก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ครับใครจะต่อไข่สุกลงไปแล้วฮะ
หวานๆเค็มๆรสไม่จัดมากมีมันแทรกอะกัดปุ๊บเนี่ยมันจะมีหอมแบบหอมมันนะต่อไปเราอุปกรณ์
นี่ดีกว่าฮะ
นี่เนื้อพับในครับผม
อ๋อพับในนี่เมื่อเช้าก็พับในมาฮะ
มันมันยังไงครับผม
โดนเตะพับในฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นรถเมล์แล้วไม่จ่ายตังค์กระเป๋าไล่กระทืบฮะเนื้อหนอกเนี่ยมันจะมีมันแทรกแต่อันนี้เนี่ยโดยภาพลักษณ์แล้วชัดเจนใช้เตาผมได้แล้วใช่ไหม
เหมือนแบบเป็นเนื้อเนื้อเพียวๆอ่ะ เชิญเชิญเชิญ
อันนี้จะไม่ชาบูอะไรเยอะ
ต้องจุ่มลึกหน่อยไหมเผื่อชอบสุก
เดี๋ยวผมลองจิ้มน้ำจิ้มไอ้ไอ้นี่มัน
ๆแล้วต้องใส่เยอะหน่อยใช่ไหม
อืมดี อันเนี้ย
กระโซ่ไปเลย
ไม่มันเลยไม่มันเลยอาจจะมีคนที่ไม่ชอบทานเลี่ยนๆเนี่ย
อืมอืม
นะ คุณลองผสมมันนี่มั้งดิพริกมะนาวถูกปากคนไทยแล้วโอ้คุณจ้วงพริกอะไรคุณไม่สงสารมันเลยเหรอครับ
เฮ้ยลืม
โอ้ไม่เมนไม่เรียกว่าลืมนะฮะ
หรือว่าบกไม่ทานเผ็ด
ก็แล้วแต่ครับผม
เผ็ดเมื่อกี้พริกขี้หนูอะเต็มไปตะเกียบเลย
ก็อย่าตะกาตะกามสิครับผมทำไมคุณชอบมาปรุงตอนผมจะกินเนี่ยตลอดเวลาเลยผมไม่กินมาแล้ว
เขา <laughs> บอกว่าอุปกรณ์คนน่ารักในแฟนเพจเขาบอกมาคุณจะมาพฤติกรรมก้าวร้าวงี้ไม่ได้นะครับ โอ้ย ไอโชว์กล้องอะไม่เท่าไหร่นะครับผมหยดเป็นทาง
เฮ้ยใครทำเนื้อ อันเนี้ยต้องกินกันหรือว่าอาหารทะเล
<laughs> ผมจ้องอันนี้มานานแล้วเนี่ย
อันนี้คือปลาหมึกใช่ไหม
นี่ไข่ปลาหมึกไม่ไม่ค่อยเห็นนะ
สังเกตนะ ไข่ปลาหมึกใหญ่กว่าปลาหมึก
อะไรหลายอันมารวมกัน
อ๋อ
คือไอ้ที่บอกว่าเมนูเนื้อเนี่ยจะอยู่ในร้านบุฟเฟ่ต์แต่ถ้าเป็นอาหารทะเลเนี่ยเขาจะแบบว่าคิดราคาต่างหากไข่ปลาหมึกอย่างหนึ่งปลาหมึกอย่างหนึ่งแต่เมื่อกี้บกเรียกร้องก็เลยข้ามห้วยมาให้ก่อนเอาลงเลยครับผม
หมึกใจแตก ครับ เตือนนะ
วันนี้คุณจะทำแบบชาบูไม่ได้ร้อน
เอาร้อนครับไฟนะฮะไม่น้ำแข็งผมลองทานผักก่อนนะ
นี่ครับผมลงมาเลยครับไข่ปลาหมึกครับผม นี่
เขาไม่ใส่ฝั่งผมผมกินคุณได้ไหม
ได้ผมคนมีน้ำใจเอาเลยมาลองก่อน
โอเคโอเคผมเอานี้แล้วกันเบคอนนะครับ
แล้วทำไมไม่เอาเนื้อให้หมดก่อน
อันนี้อะไร
อันนี้หมู นุ่นๆอันนี้เป็นเนื้อพื้นท้องครับผม
แม่มันจะลงหม้ออยู่แล้วนะครับไม่ใช่มาขัดลาบแล้วนะฮะในพื้นท้องนะครับเป็นเนื้อวัว
ครับผม อ่า น่าทานมากสไลด์แบบบางๆ
โดนใบแดงนะฮะเนื้อแดงนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์บอลครับผมไม่ได้เข้าข้างหลัง
เนี่ย
ก็จะมีมันแทรก
ดูดิชิมชิมเยิ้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 ม อันนี้เหนียวเหนียวแต่เหนียวนุ่มอร่อย แต่หนึบหนึบกว่า
อืม
อันแรกเคี้ยวแล้วกรึบกรึบแบบ
คือก็อร่อยอีกแบบ
น้ำจิ้มอร่อยมากฮะ
ก็ที่เป็นเอกลักษณ์มากนะคือแบบ
มันจะออกจากนี่อย่างที่บอกมันมันเปรี้ยวเหมือนเปรี้ยวเปรี้ยวมะขามอ่ะไม่ไม่แน่ใจว่าใส่ป่ะนะ
มัน มัน เหมือนมันมันมันเหมือนแจ่ว
มัน ไม่ไม่แจ่วซะทีเดียวอ่ะเออเอออะไรประมาณนี้เอาไหม
เหมือนแจ่วฮ้อนอะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวผมขอปรุงหน่อยอยากรู้ว่าถ้าปรุงให้แบบดูเดือดไปเลยเป็นไง ลูกค้าก็ทานกันเรียบร้อยมากเลยทำไมเราแบบ
เอาถ้าเรียบร้อยไม่ใช่เราสิครับจิ้มนี่เมื่อกี้ทางทีมงานกระซิบมาแล้วว่าใช้มะขามเปียกด้วยได้ไหม
ว่า อ๋อมะขามเปียกด้วยนะถึงว่ามีแบบมีรสแบบนิดหน่อย เออมันจัดจานขึ้น
ไปต่อครับอาจารย์เฮ้ยไอ้นี่สุกยังไข่ปลาหมึก
อืม
egg squid egg squid
เรียกจริงเหรอ
อ้าวนี่ไม่รู้ไม่เคยเรียนที่ซันฟรานมาเนี่ยแล้วแบ่งมั่งเนี้ยนี่นี่ดูดูมันล่มนะมันสุกแล้วหรือเปล่า
เอาลงมาลงมาลงมา
เห็นนะ
เอาลงเอาหมูมาเอาหมูมา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันไหนอันไหน
เอาใกล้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 เนี่ยใกล้ใกล้
เรียนจบโรงเรียนอะไรมาวะอันนี้เบคอนนะโอ้มันมันเลยนะ
อืมคนคนชอบมันหมูต้องสุกหน่อยนะผมว่าอืม
ขาว ไอ้เบคอนที่นี่จะต่างจากที่เราคุ้นตานะครับเบคอนที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยดิด
ครับผม อันนี้เป็นแบบมันโลมานะ
เออทั่วไปจะยาวๆหน่อยออกแนวยาวๆ
อืมเขาหั่นสั้นๆได้ไหม
ก็ได้แล้วแต่คุณนะน้ำจิ้มที่เด็ดมากเลย
จุ่มเข้าไป
หมดขอเข้าใหม่มันต้องกลัวร้านเขาเจ๊ง <laughs> เยี่ยม
อืม
มารยาทเขาไม่ได้เรื่องนะทัพพีเขาก็มีช้อนเองมาตัก
ผมรอดูต้องมีอะไรสักอย่างคนอย่างบอกอคุณชงเหมือนมันจะมีมุกอะนี่คุณด่าผมไม่เดียวเลยเหรอ
ผมไม่ได้ ไม่ตลกนะครับผม
มานูถัดไป
เมนูครับผมเฮ้ยหงุดหงิดเลยเนี่ยดู
คุณ
เล่นมุกเฟยๆอย่างเงี้ย
คุณอย่างหงุดหงิดแรงนะครับผม
ทำไมฮะ
หัวกระแทกข้างหลังเมื่อกี้ต้องเสียงดังกึกอันนี้อะไร
อ่าอันนี้ อะไร อะไรครับ
สันคอหมู
อ๋อเชิญครับคุณสันดาน
ครับ
ไม่แดงๆหน่อยนะแดงๆหน่อย
วันนี้จะดูดูเงียบหน่อยเพราะว่าลูกค้าเยอะไม่กล้าเสียงดัง
เยอะครับ คือตอนเรามาเนี่ยสามทุ่มกว่าลูกค้ายังเต็มอยู่
อ่า ลูกค้าเต็มร้านอยู่เลย
ร้านนี้จริงๆแล้วเพิ่งเปิดเลยนะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเปิดเปิดเมื่อต้นปีป่ะ
ไม่เพิ่งเปิดตอนสี่โมงเย็น นี่นี่เต็ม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 
นี่เป็นอะไรนะสันคอหมู มาเขาให้
มันใช่ไหม
อืม
น้ำมันกำลังอร่อยเลยไม่ไม่ได้มันเลี่ยนนะ
สัมผัส สัมผัสแรกเลยนะหมูเนี่ยหวานนะ
ความมันของเขาไม่ได้มันแบบเลี่ยนมันมันแบบกรุบกรุบ
อืมอร่อยอืมอร่อยอร่อยอืม
ยุ่นยุ่นปาก อันนี้อะไรครับผม
อันนี้เป็นหมูสันในครับ
ใช่ใช่ไหมเอาเมื่อกี้สันนอก
เมื่อกี้สันคอ
อ๋อเมื่อกี้สันคอครับผม
อันนี้สันอะไร
สันติครับผมรักสันติอยากให้โลกสงบสุขนะ
โอเคครับผมอันนี้ soft เลยอะ soft พาทีเดียวสอยให้กิ้งเลย
ไม่มีครับผม
ไม่ส่งให้ผมบ้างเหรอครับ อันนี้อันนี้ส่งหรือโยนครับผม
เอ๊ะผมจะถือไว้ทำไมวะเนี่ย ไม่เข้าใจจริงมีทิชชู่ไหมฮะเหงื่อเริ่มแตกอุ้ยหยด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 
ทำไมครับผม อืมสันในก็คือไม่มีมันเนี่ยนุ่มเหมือนกัน
คุณดิดผมว่านะอย่าหาว่าอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกินให้หมดไป
มันต้องทีละสองชิ้น
อ้าว
จริง
ไม่เป็นไรเสียงสูงเนี่ย
ไม่เสียงสูงเลย
ไม่เป็นไรผมคนดี
นี่เยิ้ม
โอ้ หวังอะสุดท้ายอะตอนนี้ยกจากน้ำจิ้มขึ้นมาผมหวังแบบมันต้องแบบอ่ะกูรู้แล้วมาชิมไม่มีอะ
ทำงานจะมาเห็นแค่กินเนี่ยเฮ้ยเอาพวกของทะเลมั้งได้มั้ย
นี่นี่ไงเนี่ย
เอ๊ะสควิต
ใช่จริงเหรอตกลง
จะบ้าเหรอ ลำบากลำบนอยู่ครับผม โทษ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 คุณรำคาญเหมือนกันฮะถามจริง
ไม่ครับผมผมเริ่มคันตากล้องแล้วซูมก็ซูมออก
อืม
เริ่มงง
เฮ้ย
ทานมากเลย
นี่ตัวเนี้ยเหมาะกับไอ้น้ำจิ้มที่คุณทำเนี่ย
นี่ดูก้อนผมเนี่ยภาษาอังกฤษนี่
เอ็กซ์ควิต
ไข่ปลาหมึก
เมื่อกี้เต็มไปด้วยสโมกเลยนะ
สโมกคืออะไรครับ
มันควันควัน อย่าไปเชื่อผมนะครับเรื่องภาษาเนี่ย
อันนี้เป็น twin bamboo
อะไรครับ
twin นั่นมันสองคู่ bamboo มันเป็นไม้ไผ่อะไม้ไผ่คู่หนึ่ง
แบมบู ไม้ไผ่ อืม
ความรู้ภาษาอังกฤษแน่นมากนะแน่นพอคิดเลยในสมอง
อืม มัน
แล้วก็ไม่ขาว
อ่าของแท้มาแล้วซีฟู้ดซีฟู้ดมองอาหาร
อ้าว ซีแปลว่า พุท
อาหาร
รอรอ
เฮ้ยแต่ผมดูแล้วเผ็ดแน่นอน
เป็นไง
เผ็ด
จุ๊ม
จะอร่อย
อืม
อร่อยใช่ไหม
ร้อน
เอาเอาเนี่ย
อืม
ยำ
ผมเพิ่งครับร้อน
เอาตะเกียบหายไปไหนข้างเนี่ยเอาขโมยเนี่ยโอ้อันนี้อะไรที่ฮาโตริชอบกินอ่ะ
ชิกุวะ
ชิกุวะ
ฮาโตริไม่ได้ชอบหมาของฮาโตริชอบ
เออ อันนี้เป็นอ่ะจิ้มแล้วก็ใส่
อันนี้อันนี้นี่อยู่ในบุฟเฟ่มีเนี่ย
ตัวนี้เป็นเต้าหู้ปลาอันนี้หมึกกรอบไก่
เต้าหู้ปลา ตรง
แล้วคุณอิดไม่กินเลยครับไม่ใส่ของคุณเลยอันนี้ของผม
อย่านะเดี๋ยวทีของผมบ้างเดี๋ยวมัน
อยู่ด้วยกันกินด้วย อันนี้เกี๊ยวแน่นอนเกี๊ยวหมูนะฮะ
ตอนนี้เราก็เติมน้ำเรารอน้ำเดือดอยู่
ร้อยเดือนนะฮะ
เมื่อกี้ที่เห็นท่านบกก็ใส่ลงมาเนี่ยปกติเขาเสิร์ฟนี่เขาไม่ได้แยกเป็นอย่างๆนะเรารวมเพื่อได้แบบสะดวกระหว่างที่รอไม่ต้องกลัวเสียเวลาครับผมทั้ง
นะ ครับ แยกเอาแยก ครับ นอนฮะ
อ๋อทั้งใบ
นี่หลับจริงใช่ไหมเนี่ยเป็นคนเกียจคร้านมากเลยนะฮะ
เอาจริงทั้งเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนี่ก็เป็นเกี๊ยวซ่าทอด
เฮ้ยเก๋าเหรอ
ไม่ใช่ซ่าอย่างนั้น
อ่ะเดือดแล้วครับไม่กินแล้วฮะหน่อยนี้เปิดแล้วกัน อร่อยไหมฮะ
อืม
อยากกินนะ
น้ำจิ้มหอมน้ำมันงา
ครับผม
หยิบยากจัง
เนื้อของมันนั่นเลยนะรสชาติ
นี่คือทาโกยากิครับผม
ชอบผม นี่ลูกกำลังดีนะเข้าปากบางที่มันใหญ่เบิ่มเลย
ทำให้เราสามารถกินได้สองลูก
อืมเกี๊ยวกรอบ
อันนี้เกี๊ยวทอดไส้หมูสับสงสัยจะรู้ได้ไงสงสัยชิมมาแล้ว
เกี๊ยวกรอบ นี่กินมาแล้วเหรอ
มันตีซีแม่ครัวข้างในสอยมาเมื่อกี้
อร่อยอร่อยกินนี่ดีกว่าเฮ้ยถ้วยมา
ผมไม่ใจดีจังเลยอ่ะ
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยคุณเด็ดไม่ต้องห่วงเลยนี่ร้อนหน่อยเดี๋ยวมันหกบ้าอืม
แหม เต็มชามอ้าว
อันน่ะร้อนแน่นอนไอ้นี่รอขำอยู่ แน่นอนโดยเฉพาะไอ้นี่ขโมงเลยครับผม
<laughs> ครับครับครับ นี่นี่ก็ได้ปลาหมึกกรอบใช่ไหมครับผมอันนี้บกกับดูความแตกต่างเราสองคนร้อนครับผมอันนี้ครับเนื้อไก่ครับผม
ครับผมฮะ นี่นี่
อธิบาย
อืมอร่อยเฮ้ยแล้วต้องมีอาหารทะเลเนี่ยหยิบมาโชว์เขาหน่อยมีอะไรบ้าง
หอยเชลล์สามสิบเก้าบาทเหมือนกัน
ครับผม
ลงไป
แนะนำนะมา
ลงไป
คนที่ทานเผ็ดได้เนี่ยมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ยอร่อยมาก
แล้วก็มีกุ้งขาวครับ
ครับผม
กุ้งขาวเนี่ยอันนี้อันนี้เยอะหน่อยพิเศษสำหรับพวกเรา
ฮะ
แล้วก็สามสิบเก้าบาทเหมือนกันผมเห็นอยู่เขาให้หลายตัวเหมือนกันนะทีนี้สี่ตัว
ครับผม
แกะให้แล้วเนี่ยพร้อมทาน
อย่างที่เราเห็นก็มีกันพอสมควรอาหารทะเลนะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีของหวานชื่ออะไรนะซาโมซ่า
อ่า ซ โมซ่า
อุ้ยพูดถูกด้วย
ไส้กล้วยบิอาบิบิบิ
อยากจะบีให้ดูอ่ะ หรืออาจจะดูเหมือนเผือกเหมือนมันแต่จริงๆมันเป็นกล้วยที่คล้ายขนมกล้วยอ่ะ
เออซามโมซ่ากล้วย
น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมเหมือนกัน
กล้วยหอม นอกจากของหวานนี้แล้วก็มีไอศกรีมไอศกรีม
ไอศครีมสรุปมาบกว่าไงครับ
อย่างแรกที่ผมพยายามย้ำตลอดก็คือ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มถึงอกถึงใจมากน้ำซุปเนี่ยผมบอกเลยว่าไปร้านบางร้าน
น้ำซุป อืม
น้ำซุปจืดแต่เนี่ยน้ำซุปได้เลยซดได้เลย
ใช่ในสดได้น้ำซุปอร่อยแล้วก็
แล้ววัตถุดิบเนี่ยดีทุกอย่าง
สด
เอออย่างพวกเนื้อคือผมชอบกินพวกเนื้อที่ติดมันอะไรทั้งหลายแหละ
อืมเนื้อเนื้อหนองนี่หาทานยากนะไม่สั่งได้ไม่อั้นตลอดเก้าสิบนาที
ปากเต็มคำ นี่เราก็ดี ฮะโอ้โหเท่ากับเวลาเตะบอลเลยนะเก้าสิบนาที
อ่าในแล้ว ใช่ครับผมก็คือทั้งหมดอะที่ไม่ใช่เมนูซีฟู้ดเนี่ย
อืม
คืออยู่ในรายบุฟเฟ่ต์หมดเลย
ข้าวอะไรมีข้าวอืม
เออมีข้าวเลยมีข้าวผัดมีสลัดรวมน้ำด้วยรวมไอศครีมด้วย
อืมอันนี้แยกมาก็ใส่เพิ่มนิดหน่อย
อ่าอ่าเจ๊ก็จ่ายเพิ่มจานละสามสิบเก้าบาท
ครับ ครับผมก็เป็นร้านชาบูร้านแรกมั้งที่เรามาอืม
อืม ก็โอวะชาบูตั้งอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอก
ครับ
เขาบอกว่าการเดินทางก็คือเข้ามาจากปากซอยหมู่บ้านเมืองเอกเนี่ยเลยคอนโดเมืองเอกมาหน่อยนึงร้านอยู่ทางซ้ายมือสังเกตป้ายใหญ่ๆเลยโอวะชาบูเป็นร้านชาบูร้านแรกที่เราหามาร้านต่อไปที่เราจะพาไปเนี่ยจะเป็นชาบูอีกหรือเปล่าหรือเป็นแบบ
อืม
ร้อนๆอย่างนี้อีกไหมหรือจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงบกถูกใจหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราดูเทปหน้ากับ
ตกน้ำจิ้มหน่อย
Eat It Magazine ครับผมศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งการอยู่เพื่อกินกับผมกูรูอิทครับ
บก.เต้ยครับ
ครับผมแต่ร้านนี้โอวะชาบูครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ
โอ สวัสดีครับ โอ้ อ้าวคุณอีกครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอโอเคเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังหมดแล้วสั่งใหม่ได้เนี่ย
เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าทอด
เฮ้ยเก๋าเหรอ
ไม่ใช่ซ่าอย่างนั้นพี่เดินผ่านแล้วพี่ต้องมีเรื่องเหนียว
พูดซะเต็มที่เลย
พี่เขาเหนียวว่าผมไม่ช่วยนะ
ผมไม่กลัวหรอกติดคุกมาปีครึ่งขโมยเงาะโรงเรียนขนเต็มห้อง
อาหารทะเลใส่ไป
ไม่ใช่ฮะใส่เป็นเกี๊ยวกรอบเทเวศเลยนะฮะ
เกี๊ยวฟรีที่คุณไปขอน้ำซุปเขาแล้วกินเกี๊ยวเปล่าๆนะแต่สองบาทชีวิตคุณลำเค็ญอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ ผมมันลำบากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะกว่าจะเป็นผมได้ทุกวันนี้เนี่ยผมเหยียบหัวเพื่อนมาขนาดไหน
ไม่ได้ ใส่ร้ายเพื่อน
พอแค่นี้รู้สึกผิดจะแย่ต้องติดคุกสักครึ่งปีไหมเนี่ย